ไปดูดาวดังช่อง7ครับกล้าผจญลูกบ้านใหญ่เจอโปเกมอนสอสองสิงห์ครับ15เจอกันที่น้ำขุ่นนะครับ มาดูยก2ครับ โอ้โห ขวาตวัดเกือบก้านคอครับ เอาแล้วครับส่งสัญญาณแล้วครับ ว่านไฟ นี่ทราบข่าวว่าช่วงนี้กำลังเก็บเงินออก iPhone รุ่นใหม่ครับ กำลังสะสมครับเงินออก iPhone ครับ ช่วงหลังนี่ตั้งใจเป็นพิเศษครับว่านไฟ น้ำเงินที่ดาราไทยครับ เอาแล้วครับ 6,000 ครับคู่นี้ครับ โอ้โหดูครับแม่แกยืนไกลๆออกหมัดครับ อ้าวดูครับ นี่ยกสองเลยครับ ดูครับบานไฟครับซ้ายครับ โอ้ยมาด้วยหมัดอ้าวสวน ปุ๊บมาดูครับเป็นจังหวะเป็นสเต็ปครับคู่นี้ใครไม่ได้ดูนี่เสียดายครับต้องไปดูย้อนหลังกับอาจารย์เฉลิมพรเลยครับไลฟ์สด วันนี้ไลฟ์สดติดขอบครับอาจารย์เฉลิมพรเติมดีเจ้าของสวนทุเรียนนี่ครับนี่ครับซ้ายสูงครับ ว่านไฟ ถือว่าเป็นสเต็ปครับ ดาราไทยนี่ยังนิ่งครับ ถีบซ้าย วันนี้ดูได้สูงได้ลอยครับดาราไทยครับโอ้โหดูครับ ซ้ายหน้าครับว่านไฟ ขยับขยับอยู่ซ้ายอีกแล้วซ้ายโอ้เอามาครับขวาของดาราไทยครับ โอ้ที่เรา ยกที่3นะครับมาดูครับว่านไฟเอานี่ครับดาราไทยขวาครับ ไม่โดนขวาเอาซ้ายโอ้ย มาโต้ซ้ายแล้วก็มีขวางครับ ว่านไฟ นี่ครับซ้ายนะครับว่านไฟ ผมมันขึ้นเป็นตะเคียงครับวะ หายางมัดเลยเนอะ นี่ขวาครับ ดูครับดาราไทยเดินแล้วครับ ถีบโอ้ยโดนหมัด หมัดอ้าว โอ้ดูครับ ซ้ายอีกแล้วครับว่านไฟ โอ้ดูวันนี้แกพลิ้วเหลือเกินครับ โอ้ยซ้ายครับ โอ้ ว่าสงสัยจะรวบรวมเงินไปซื้อไอโฟนเลยครับจากนี่ครับว่านไฟครับซ้ายครับ เอาดาราไทย ต้องเดินให้เร็วครับแม่มีลูกถีบครับ ดูครับ อ้าวหมดยกที่ไม่ดำทมิน เจอว่านไฟไหวไหม
ไล่ปอบก็ได้แล้ว แข็งครับ
เอามาดาราไทยครับ กัดฟันสู้นะครับกัดฟันสู้โอ้ยโดนตัดล่างครับดาราไทย โอ้ดูครับอ้าวทีบ เอาวันเกิดเอามาอีก1,000เสียลมโชย วันเกิดเอามาอีก1,000มีไหม ไม่มีแล้ววะ พ่อแล้ววะอ้าวพ่อละพ่อละเอาขึ้นไป เดี๋ยวมีอยู่เป็นวะ มาป๋าหลง นั่นป๋าหลงเราก็อยากได้เงิน เสียงเมียเราหลายตัวป๋าหลง
มวยสดๆมันเป็นตะเบิงกว่ามวยเท่าทัดเลย
ดูครับวานไฟครับ เล่นเชิงแล้วเอาดูครับซ้ายครับ ดาราไทยขยับ ซ้ายอีกแล้วครับ โอ้กระดอนกระเด็น พยายามที่จะเอาคืนครับดาราไทย โอ้ยประสานแข้งครับ ยกที่สี่ครับ ครับถึงแม้ว่าอากาศจะหนาว
แพทย์สนามก็บ่ขึ้นมาโอ้ยเลือดมันหลายสิ โอ้อันตรายหวานพักแต่ว่าหวานไฟ
เอ้า โอ้โห ฟันตรงไหนฟันมาหันเนี่ย
เตะเตะเตะนะ โอ้ย เตะแห้งใช่ปะ มันเตะแห้งใช่ปะ เฮ้ย
เอามาอีก1,000จะได้ 15,000เอามาอีก1,000
คือบ่เตะไก่นี่
มาดูคู่นี้ครับ3 ยกครับแดงนี่เงาน้อยน้ำเงินพลอยทองคำครับ น้องพลอยน้องพลอย มาดูครับ อาจารย์สุรศักดิ์สิงห์ครามครับทำหน้าที่ห้ามบนเวที คู่ต่อไปนี่ย้อนยุคเลยครับ ต่อจากบ้านไฟนะครับจะเป็น วันเกิด พลายงามแล้วก็ไปย้อนยุคป้อมเพชรกับโอเล่เล็กนะครับ เอา เก่าใหม่ตอนนี้ป้อมเพชรรวบรวมมาที่10,000 กับ 5,000นะครับ
โอ้ยเรียนเป็น มันลงอีก โอ้ย
ป้อมเพชร ทางโอเล่เขาขอเพิ่มอีก1,000ได้ไหม1,100เอามา โอเล่เขาเก็บมาแล้วครับ 1,100 มันจะเป็น 16,000 กับ 100เนาะ เพราะฉะนั้นให้เก็บมาเพิ่ม 1,100 ครับ
แข่งมาถือปากยังไงจะมาให้ดิมึงจะสินอกเราลดแล้ว เตะไปเตะเตะ
รายงานแจ้งมาที่ 5,600 ครับ โอ้โหมันเงินขึ้นหลายแท้ เอาบนเวทีเอาให้สนุกครับเงาน้อยแดง พลอยทองคำน้ำเงินครับ รูปร่างช่วงชกนี่สมศักดิ์สมส่วนนะครับ ดูครับโอ้ยเงาน้อยมีหมัดครับมา ไม่ไหวไม่ไหวครับ โอ้ย
ไหวไหวไหว
มึน